สวัสดีครับ สวัสดีวันหวยกิน <laughs> เมื่อเช้าวันหวยออก วันนี้เย็นนี้ก็หวยกินแหละครับ ผมมีชินไดว่าซอฟ ซึ่งรุ่นนี้ ผ่านการทดสอบจาก นักตัดหญ้ามืออาชีพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงแบบสะบั้นหันแหลกเลย นะครับ มันจะถึงขั้นแรงแบบ411ไหมก็ไม่ขนาดนั้นในไซส์ของเขา ถ้าในไซส์ของเขา2แรงกว่าเนี่ยก็ ตอนนี้แรง2แรงครึ่งนี่นะฮะ บางท่านก็บอกว่า แท็กเปิดโลกเปลี่ยนป๊าดยังกับเหล้าขาวพวกเรา นะครับมันไม่ขนาดนั้นหรอกครับรหัสก่อนรหัส body 2401 ชินไดว่า2401นะฮะรหัส body นะ หางแฮนด์ มองเห็นไหมเอ่ย ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ นิ่มๆน้ำหนัก4กิโลกว่าๆเองนะครับ ลานเบานะครับลานเบานะ ทำไมตัวนี้ ถึงขายดีนะฮะ ได้มาทีไรปุ๊บแป๊บเดียวไปเลย ฟังนะครับ เห็นไหม นิ่มนะฮะ ดูเชือกยังเอาขาวเครื่องแน่นๆเลยนะครับเพราะข้างในเราบริการให้ใหม่หมดแล้ว เบาๆค่อยฟังเสียงนะฮะ โอ้ยแรง นี่ ชินไดว่าซอฟจึงเป็นคำตอบที่หลายท่านบอกว่าอยากได้เบาๆแรงๆชินไดว่าซอฟครับ ลานเบาด้วยนะฮะ รวมใบมีดแล้วผมว่าน่าจะประมาณ ตีเก่งสุดอะ5 โล แต่ตอนนี้4 โลปลายแน่นอนนะครับ พร้อมใช้พร้อมตัดนะครับมีใบมีดมีสายสะพายให้ เดี๋ยวหมุนให้ดูโดยรวมก่อน สวิตช์ดับผมติดตั้งให้ใหม่นะฮะดับตรงนี้นะฮะ ข้างหน้าก็สวยนะครับ สวยทุกมุม หัวเกียร์แน่นๆ เห็นไหม เป็นสวิตช์กดดับนะครับตัวนี้ จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ เป็นสวิตช์กดดับนี่มีสติ๊กเกอร์สีเขียวมก.เขารุ่นใหม่ ครับสภาพไม่มีแตกหักเสียหายนะครับโดยรวมก็อยู่ประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับชินไดว่าซอฟ นะครับ ที่ได้รับความนิยม ไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะครับ เล็กน้ำหนักเบาแรงนะครับ พกพาสะดวก <laughs> นี่ เปิดราคาที่ 3,650 บาทรวมจัดส่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ใช้ยาวๆได้เลยซอฟ ไปรับจ้างก็ได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังครับได้เงินคืนแน่นอน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ